อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญในวันนี้นั่นก็คือพระอาจารย์นะคะ ท่านได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยล่ะค่ะ
ค่ะ เรายังได้รับความเมตตานะคะ จากพระอาจารย์พระมหาอนุชาอภิชาโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอำนาจเจริญมาสนทนาธรรมกับเราค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์อีกรอบเจ้าค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์อีกครั้งเจ้าค่ะ
เจริญพร
เจ้าค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อช่วงที่ผ่านมานะ ได้พูดคุยถึงบรรยากาศของการสร้างบารมีที่พระอาจารย์ได้ไปปักหลักแล้วนะคะที่อำนาจเจริญ
ค่ะ ค่ะ
ในปีนี้ครบรอบ แปด ปีแล้วของธุดงคสถานอำนาจเจริญ
ค่ะ
บรรยากาศที่ผ่านมามี เอ่อ การที่ได้ร่วมกันนะคะ ในบุญวาระครบรอบ
ค่ะ
แปด ปีด้วย ตรงนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ อยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันเจ้าค่ะ
ค่ะ
ธุดงคสถานอำนาจเจริญก็เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
เจ้าค่ะ
ถ้านับรวมปีนี้ก็เป็นปีที่แปด ปีที่แปดนั้นนี่ก็เลยมีวาระพิเศษว่าที่ผ่านมาวันที่สิบเจ็ดเนี่ยฉลองครบ
อืม
รอบแปดปีธุดงคสถานอำนาจเจริญแล้วก็น้อมบูชาธรรมแปดสิบปีหลวงพ่อธรรมชโยคือถวายมหาสังฆทาน
เจ้าค่ะ
สามร้อยสี่สิบแปดวัด
โอ้สาธ
อืมสาธุเจ้าค่ะ
ุ
แล้วแต่ละวัดนั้นเนี่ยก็เป็นพระกัลยาณมิตรของเราที่ร่วมโครงการกฐินบูชาธรรมแปดสิบปีหลวงพ่อ
เจ้าค่ะ
แต่ละแต่ละวัดก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยเป็นอย่างดีแล้วก็รู้สึกว่าการชวนบวชของหลวงพี่นั้นเนี่ย ปกติแล้วในส่วนกลางเนี่ยจัดสรร เอ่อเขาเรียกว่าเป้าบวชนี่ประมาณสามสิบห้ารูปของอำนาจเจริญแต่เราฟังแล้วเอ๊ะเราน่าจะเอาบุญใหญ่ได้มากกว่านั้น
อืม เจ้าค่ะ
ก็เลยขอส่วนกลางไปว่าปีนี้เนี่ยครบรอบวาระแปดปีผมขอเป้าบวชพระหนึ่งร้อยแปดรูปและก็น้อมบูชาธรรมแปดสิบปีหลวงพ่อธรรมชโยครั้งนี้และที่สำคัญเองนั้นเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่า พอทอดกฐินเสร็จแล้วเนี่ยอำนาจเจริญเข้าเป้าเลย
โอ
อ๋อเจ้า
้
คือไปครั้ง
ค่ะ
สาธุ
เดียวไปครั้งเดียวทำสองภารกิจงานบุญ
อืม
ไม่ใช่ว่าหลวงพี่มีความสามารถหรือไม่ใช่ว่าทีมงานเก่งนะแต่ล้วนแล้วเกิดจากความเมตตาของเจ้าวาดวัดกัลยาณมิตร
อืม
ที่ทราบว่า
อืม
โครงการบวชธรรมยาตราเนี่ยธุดงคสถานอำนาจเจริญรับเป้ามาหนึ่งร้อยแปดบางรูปก็ส่งลูกหลานในชุมชนส่งลูกศิษย์วัดส่งช่างมาบวชเนี่ยบางคนก็ส่งมากถึง ห้า ห้าคนนะครับมาบวชในโครงการนี้
อ๋อเจ้าค่ะสาธุ
บางวัดก็ส่งสองสามนะฮะ แล้วที่สำคัญเองนะแต่ละวัดนั้นเนี่ยพอพอทราบว่าเรามีโครงการนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็ตื่นตัว
อืม
อืม
ปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าชวนบวชง่ายกว่าปกติเพราะว่าเรามีโครงการอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วที่ผ่านมา
อ๋อ
เจ้าค่ะ
ดังนั้นการการบวชเนี่ยจึงจึงเรียกว่าเข้าเป้าได้แบบง่ายเกินควรเกินคาด
เจ้าค่ะ
ดังนั้นแปดปีเนี่ยถือว่าเป็นแปดปีแห่งความทรงจำที่หลวงพี่ได้สร้างบารมี
อืม เจ้าค่ะ
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปีปัจจุบันนี้เนี่ยคือเห็นยอดนักสร้างบารมีของชาวอำนาจเจริญทั้งพระภิกษุก็ดีนะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ผู้นำบุญครัวสาสาฟื้นฟูแม้นเขาเรียกว่าอำนาจเจริญเนี่ยเป็นจังหวัดที่น้อยๆเล็กๆนะ
เจ้าค่ะ
อืม
มีแค่ประมาณเจ็ดอำเภอประชากรแค่ไม่ถึงสามแสน
ค่ะ เจ้าค่ะ
อืม
หลวงพี่ก็ ตอกย้ำซ้ำเดิมตลอดว่าแม้นว่าเราเป็นจังหวัดเล็กแต่ให้เราขยายที่ใจของเรา
โอ
นี
ถ้าใจใหญ่
่
้
แล้วเนี่ยภารกิจหลวงพ่อทุกอย่างจะสำเร็จเป็นอัศจรรย์นะวัด
สาธุ
ศูนย์ต่างๆนะอาจจะศูนย์ใหญ่กว่าเรามี ทรัพยากรบุคคลนะอะไรต่างๆนี่พร้อมกับเราแต่เนื่องด้วยว่าเรานี้ให้อาศัยใจนะถ้าใจใหญ่แล้วก็ใจใสทำอะไรก็สำเร็จเจริญพร
เจ้าค่ะ อืม สาธุเจ้าค่ะ
โอ้ สาธุเดี๋ยวใจใหญ่ใจเป็นประธานเลย พระอาจารย์ขยายใจของทุกคนเลยขยายไปทั้งชุมชน
ค่ะ
ไปทั้งวัดกัลยาณมิตรที่ต้องบอกว่าโครงการบวชนี้สำเร็จไปพร้อมกับวันทอดกฐินเลย โอ้โห อันนี้ภารกิจอัศจรรย์มากเลยเจ้าค่ะ แล้วในส่วนของในอนาคตของธุดงคสถานอำนาจเจริญเมื่อเห็นความสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าขยายงานพระพุทธศาสนาควบคู่กับการขยายธุดงคสถานอำนาจเจริญไปด้วยเนี่ยในอนาคตเจ้าค่ะ พระอาจารย์วางแผนหรือว่าวางเป้าหมายของงานพระศาสนาของธุดงคสถานอำนาจเจริญไว้อย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
จริงๆงานของธุดงคสถานอำนาจเจริญเนี่ยหลวงพี่ก็มองว่าทั้งบวรบ้านวัดโรงเรียน อำนาจเจริญเนี่ยเริ่มสร้างในช่วงที่วัดเรากำลังมีกระแสแล้วช่วงนั้นเนี่ยคนในชุมชนค่อนข้างที่จะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่เนื่องด้วยว่าน้ำใจที่เราเนี่ย แสดงให้คนได้เห็นนะทั้งผ่านการ ช่วยเหลือผ่านผู้ประสบภัยทั้งน้ำท่วมก็ดีวาตภัยก็ดีหรือแม้กระทั่ง เกิดการสูญเสียนะ คนในครอบครัวเราก็ส่งปัจจัยส่งกำลังใจแล้วก็ไปเป็นเจ้าภาพอะไรต่างๆทำให้รอบรั้วนะของธุดงคสถานอำนาจเจริญเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมิตรแม้กระทั่งเวลา บุญกฐินเนี่ยเขามีกล้วยมีอ้อยมีปัจจัยนะเขาก็ร่วมมาร่วมเป็นบริวาร มีภัตตาหารเนี่ยก็เอามาถวายเราเราเราก็เลยมองว่าบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นองค์ประกอบสำคัญแล้วบ้านเราจะช่วยเหลือยังไงในส่วนของที่ผ่านมาธุดงคสถานอำนาจเจริญเองเนี่ยเวลามี ภัยธรรมชาติอะไรต่างๆเราก็ช่วยอย่างโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ ส่งปัจจัยนะหรือแม้กระทั่งเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆที่เราพอจะช่วยได้ในช่วงที่เป็นโควิด สิบเก้า อะไรนี้
เจ้าค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ คนข้างนอกเนี่ยคนที่ไม่เข้าใจเรานี่เขาเขาเริ่มปรับความเข้าใจจากที่คนไม่คุ้นเคยก็เหมือนกับญาติสนิทเพราะว่าผ่านกิจกรรมต่างๆออกไปเดินบิณฑบาต
อืม
ในตัวชุมชนนะแล้วก็ในตัวเรียกว่าในตัวเมืองแล้วก็จัดกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มเข้าใจเรานะเริ่มเข้าใจเรา อันนี้ในส่วนของบ้านในส่วนของวัดเองเนี่ยก็ได้รับความเมตตาจากวัดพระธรรมกายโดยการนำของหลวงพ่อธรรมชโยนะปีนี้เนี่ยแปดสิบปีนะที่กฐินนะกฐินสามัคคีทั่วไทยนะอำนาจเจริญนะอำนาจเจริญเนี่ย
เจ้าค่ะ
มีสี่ร้อยกว่าวัดนะแต่ได้ร่วมโครงการนี้เนี่ยสามร้อยกว่าวัด
โอ้
เจ้าค่ะ
ถือว่า
สาธุ
เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะทั้งกฐินประเภท หนึ่งหมื่น วัดก็ดี สองหมื่น วัดก็ดี สิ่งเหล่านี้เนี่ยส่งผล ให้เมื่อ วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยหลวงพี่เชิญถวายฎีกาท่านสามร้อยสี่สิบแปดวัดเนี่ย
เจ้าค่ะ
ก็มาแบบเกินควรเกินคาดล้นศาลาอุบาสกแก้วอุบาสกอุบาสิกาแก้วที่ที่ผ่านการอบรมเรามาแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็มาร่วมกิจกรรม จากที่สงสัยก็กลายเป็นเรื่อมใส
อื
นะแล้ววัดการมิตรต่างๆเนี่ย
ม
เหมือนกับมีสำนักเรียนนะพอรู้รู้ข่าวว่าธุดงคสถานอำนาจเจริญจัดวาระครบรอบแปดปี ถ้ามันมีสามเณรมันก็จะเอาสามเณรเนี่ยมาช่วยผูกผ้าช่วย
อืม
เสิร์ฟน้ำพระมหาเถระเนื่องด้วยว่าคือเรามีใจให้กันและกันก็คือแสดงน้ำใจซึ่งกันและกัน
เจ้าค่ะ
แล้วก็เขาเขารู้สึกว่าธุดงคสถานอำนาจเจริญเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นเหมือนญาติสนิทที่
อืม
รู้สึกว่าต้องเกื้อกูลกันนะเพราะว่า
เจ้าค่ะ
เขาเรียกว่า ต่างคนต่างแสดงน้ำใจซึ่งกันและกัน แต่ในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ย ธุดงคสถานอำนาจเจริญก็จัด เขาเรียกว่ากิจกรรมนะทั้งในเรื่องของไปอบรม นักเรียนนอกสถานที่ก็ดีนะผ่านยูจีไฟของหลวงพ่อทัตตะสะอาดระเบียบสุภาพตรงต่อเวลาแล้วก็มีสมาธิเป็นหลักสูตรที่สามารถจับต้องได้
เจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็เรา เราไปนำทำความสะอาดอะไรต่างๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ๊ะ เหมือนกับแต่ละครั้งเนี่ยเขาฟังเทศอย่างเดียวเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังยังจับต้องไม่ได้แต่พอเราไปถ่ายทอด
เจ้าค่ะ
ยูจีไฟหรือ สิ่งเหล่านี้ที่เราได้ อบรมนะได้ได้เทศได้สอนอะไรต่างๆเนี่ยเขารู้สึกว่า เขาสามารถทำที่โรงเรียนแล้วกลับไปใช้ที่บ้านได้อย่างนั้นเนี่ย
อืม
อืม
โรงเรียนจึงค่อนข้างที่จะ เรียกว่าให้เราไป อบรมนะแล้วก็กล้าที่จะ เชิญเราไปเป็นวิทยากรแล้วที่สำคัญเองเวลามีครบรอบแปดปีนี่ยังโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอำนาจเจริญโรงเรียนประจำจังหวัดอำนาจเจริญก็ดีนะโรงเรียน โรงเรียนอำนาจเจริญเนี่ยเวลามีกิจกรรมก็จะส่งนักศึกษาวิชาทหารส่งนักเรียนนะมาช่วยงานผ้าป่าก็ดีงานกฐินก็ดีดูในเรื่องของการจราจรอุปถากพระ
อืม โอ้โห
แล้วก็ลงทะเบียน ร่วมขบวนต่างๆ และที่สำคัญเองวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เนี่ย
ค่ะ
จะมีกิจกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์
อื
อ๋อ
เกือบสี่สิบ
ม
โรงเรียนในจังหวัด
โอ
โอ้
อำนาจเจริญจะมารวมที่ ธุดงคสถานอำนาจเจริญนะแล้วก็จะมีมอบทุนการศึกษา
เจ้าค่ะ
มีผู้ใหญ่ใจดีจัดโรงทานอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราแสดงน้ำใจให้เห็นทั้งส่วนของบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนก็ดีนะจึงเกิดเขาเรียกว่า
เจ้าค่ะ
เกิดกิจกรรมร่วมกันเกิดกิจกรรมร่วมกันจากที่เขามองว่าเราเป็น คนอื่นก็กลับกลายว่าเหมือนญาติสนิทอะไรอย่างนี้เวลานิมนต์เราไปเทศนิมนต์เราไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆร่วมกับคณะสงฆ์เนี่ยเขาก็ไม่รู้สึกเก้อเขินว่าเราไม่ได้เราเป็นส่วนหนึ่งนะของ ของทางโรงเรียนก็ดีทางคณะสงฆ์ก็ดี จึงเกิดกระแสดีๆในจังหวัดอำนาจเจริญเจริญพร
อืมเจ้าค่ะโอ้ก็เป็นแนวทางที่ดี
เจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ ค่ะ อยากให้พระอาจารย์ได้พูดถึงความสำคัญนะคะ เป็นความเมตตาของคุณครูไม่ใหญ่นะคะ กับต้นสมบัติจักรพรรดินะคะ เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกในฐานะที่พระอาจารย์นะคะ ได้เป็นตัวแทนค่ะ ของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก สองร้อยสามสิบเอ็ด ศูนย์นะคะ เห็นความสำคัญอย่างไรกับต้นสมบัติจักรพรรดิคะ
ต้องบอกก่อนว่าโอ้โหเนี่ยยุคนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสังคมเศรษฐกิจการเมืองโรคระบาดภัยธรรมชาติ
เจ้าค่ะ
ทุกอย่างนี่ลุมเล้ามนุษย์หมดเลย
อืม
จากที่เรา เคยแค่ว่าเศรษฐกิจที่เคยรุ่งเรืองก็ฝืดเคือง ดังนั้นเนี่ยหลวงพี่เป็นเจ้าว่าหลวงพี่จะรู้ดีว่าทั้งค่าน้ำค่าไฟก็ดีค่าอาหารก็ดีจิปาถะ
เป็นผู้มีค่านะ <chuckles>
เป็นคนที่มีค่ามากเลยนะเ
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ป็นค่าใช้จ่ายแล้วแล้วแล้วที่สำคัญเองนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อธรรมชโยท่านก็เมตตาทราบว่าปีนี้เป็นปีที่สิบสอง
สิบสองเจ้าค่ะ
นะธุดงคสถานอำนาจเจริญตั้งมาแปดปีก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทุกๆปี
อืม
แล้วปัจจัยนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่มีคุณค่าทางจิตใจนะจากที่ครูบาอาจารย์มอบให้เรา
อืม
เมื่อมาถึงธุดงคสถานอำนาจเจริญแล้วเนี่ยปัจจัยตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นในเรื่องของหนึ่งไว้สร้างศาสนสถาน
อืม
สร้างศาสนสถานเพื่อรองรับสาธุชนนะรองรับสาธุชนหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราสร้างไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องบำรุงรักษาอันนี้ก็อยู่ในปัจจัยส่วนนี้และที่สำคัญเองปัจจัยส่วนนี้ยังหล่อเลี้ยงพระภิกษุสามเณรนะที่อยู่ในธุดงคสถานอำนาจเจริญให้เขาเรียกว่าได้
เจ้าค่ะ
กินอิ่มนอนหลับแล้วรู้สึกว่ามีแรงในการประพฤติปฏิบัติธรรม
เจ้าค่ะ
ทั้งอาหารปานะก็ดีแล้วยังส่งผลไปเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ อะไรต่างๆจิปาถะที่ ใช้อยู่ในส่วนของต้นสมบัติที่หลวงพ่อมอบให้ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปัจจัยส่วนนี้เนี่ยส่งเสริมสนับสนุนให้หลวงพี่และทีมงานเนี่ยนำไปเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกาย
เจ้าค่ะ
อืม
แม้กระทั่งเราไปจัดโครงการสวดธรรมจักรก็ดีสวดธรรมจักรสัญจรวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำก็ได้ปัจจัยนี้เป็นค่าน้ำมัน
อืม
แล้วก็บางทีเราก็มีโอกาสได้เลี้ยงปณะญาติโยมหรือแม้กระทั่ง เลี้ยงของว่างอะไรต่างๆเพื่อได้มีกิจกรรม แล้วก็ที่สำคัญเองปัจจัยในส่วนนี้นะทั้งงานเผยแผ่งานบำรุงรักษาธุดงคสถานน่าเจริญแล้วก็มีโอกาสนะมีโอกาสที่ หลวงพี่ก็ยังปัจจัยส่วนนี้เนี่ยเราก็บางทีก็ไปจัดเขาเรียกว่ามอบทุนการศึกษาสำนักเรียนนะในประจำอำเภอประจำจังหวัดก็ดี
อืม อ๋อ
เจ้าค่ะ
เวลาสอบนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกเราก็ไปตั้งโรงทานไปตั้งโรงทาน
เจ้าค่ะ โอ้ โอ้
ด้วยปัจจัยตรงนี้นะดังนั้นเนี่ยคนที่มาทำบุญต้นสมบัติจักรพรรดินี่จึงครอบคลุมนะครอบคลุมไม่ใช่เพียงแค่ว่ามาสร้างศาสนสถานแต่เพียงแต่อย่างเดียวแต่ยังบำรุงวัดวาอารามบำรุง
อืม
สมณะสามเณรแล้วก็งานเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายแล้วยังขยายไปสู่ทั้ง โรงเรียนทั้งวัดอะไรต่างๆแล้วก็เวลาไปเทศนาไป อะไรต่างๆที่โรงเรียนนะก็ได้ปัจจัยในส่วนนี้ได้ที่เป็น
ค่ะ
ค่าน้ำมูกน้ำมันที่เราจะได้ไปร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนนะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับปัจจัยต้นสมบัติ
เจ้าค่ะ อืม
ครั้งนี้เจริญพร
เจ้าค่ะ อยากให้พระอาจารย์ได้พูดถึงอานิสงส์ให้กับญาติโยมได้
อืม
เอ่อ ฟังสักนิดนึงเจ้าค่ะ กับ ต้นสมบัติจักรพรรดินะคะ ถ้าเขาได้ร่วมบุญนี้ในอานิสงส์โดยย่อสักนิดเจ้าค่ะ จะได้แบบว่ามีกำลังใจที่จะสั่งสมบุญนี้กันแบบว่าทั่วโลกเลยเจ้าค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเราดูสภาพของโลกเราเนี่ย หลายคนนะทั่วไปเนี่ยเกิดความสับสน
เจ้าค่ะ
แต่หมู่คณะเรานั้นนี่เกิดความเลื่อมใส
อืม
คนทั่วไปเนี่ยมองเห็นแต่อุปสรรค แต่หมู่คณะเราเห็นแต่โอกาสในการสร้างบารมี
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยต้นสมบัติครั้งนี้เนี่ย คือทำครั้งเดียวได้บุญทั้งโลก
อืม
เจ้าค่ะ
ทั้งสองร้อยสามสิบ
เอ็ด
เอ็ดศูนย์ส่งเสริม ศีลธรรมทั่วโลกทั้งภายในและต่างประเทศดังนั้นนี่จึงเป็นบุญที่เขาเรียกว่าเป็นบุญอัศจรรย์และสิ่งที่อัศจรรย์ก็คู่ควรกับบุคคลที่อัศจรรย์และที่สำคัญขุนพลแก้วแนวหน้าเจ้าว่าแต่ละรูปทั้งภายในและต่างประเทศก็ดีล้วนแล้วแต่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เขาเรียกว่าปัจจัยสิ่งเหล่านี้ที่ญาติโยมร่วมบุญต้นสมบัติวันนี้เนี่ย เป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายแล้วก็เผยแผ่ สู่ใจมหาชนทั่วโลกดังนั้นเนี่ยจึงเป็นบุญพิเศษและก็เป็นบุญอัศจรรย์ ทำครั้งเดียวได้บุญทั้งโลก
อืม เจ้าค่ะ โอ้ อยากให้พระอาจารย์ได้เชิญชวนนะเจ้าค่ะ รวมไปถึงร่วมอนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่เขาได้มีส่วนสนับสนุนมาตลอดทั้ง สิบสอง ปีในต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเจ้าค่ะ
ต้นสมบัตินี้เนี่ย เป็นปัจจัยที่สำคัญสำคัญที่จะยอยกพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ความรู้สึกของเจ้าวาดเนี่ยหลวงพี่ก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะปีละครั้งที่จะได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อแล้วก็ผ่านการร่วมบุญจากญาติโยมกัลยาณมิตรเราทั่วโลกเนี่ยเจ้าวาดเนี่ยถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญมากเพื่อที่จะได้นำปัจจัยตรงนี้เนี่ย
เจ้าค่ะ
ไปเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายแล้วก็ ไปบำรุงนะบำรุงวัดแล้วก็ช่วยงานเผยแผ่อะไรต่างๆเงินปัจจัยเหล่านี้เนี่ย แต่ละบาทเนี่ยล้วนมาจาก ญาติญาติโยมแล้วก็กว่าจะได้มาแต่ละบาทนั้นเนี่ยเจ้าวาดอย่างตัวหลวงพี่เองเนี่ยหลวงพี่พยายามบอกเจ้าหน้าที่ทุกทุกคนเลยว่าสิ่งของที่ได้มาจากปัจจัยญาติโยมนี่ให้พวกเรานั้นเนี่ยพึงรักษาให้ดีเพราะว่า
เจ้าค่ะ
แต่ละบาทนั้นเนี่ยได้มาด้วยความยากลำบากยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ญาติโยมสละทรัพย์มาเพื่อยอยกพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ยเขาเป็นคนที่มีหัวใจพระบรมโพธิสัตว์แล้วก็ตัวเราเองในฐานะที่ เราเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพระภิกษุเนี่ยต้องช่วยกัน แล้วที่สำคัญปัจจัยในส่วนนี้ญาติโยมเขาทำมาทำบุญมาเนี่ยเขา อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกในขณะที่เรามาใช้เนี่ยเราจงรู้สึกว่าทุกอิริยาบถทุกกิจกรรมต่างๆทั้งในเรื่องของปัจจัยก็ดีในเรื่องของสิ่งของก็ดีนะ ล้วนแล้วนี่เกิดจากศรัทธา ดังนั้นเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ และที่สำคัญเองญาติโยมนะญาติโยมบุญนี้เนี่ยเป็นบุญอัศจรรย์นะเป็นบุญอัศจรรย์ที่
เจ้าค่ะ
เขาเรียกว่าครั้งหนึ่งปีมีครั้งเดียวหนึ่งปีมี
อือฮึ
เจ้าค่ะ
ครั้งเดียวก็ทำครั้งเดียวได้บุญทั่วโลกดังนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนมหาเศรษฐีทุกท่านนะมาเอาบุญต้นสมบัตินะเพื่อที่จะยอยกพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้ขยายทั้งภายในและต่างประเทศนี่คือเป็นบุญอัศจรรย์แล้วก็หนึ่งปีมีครั้งเดียวแล้วการทำบุญครั้งนี้นั้นเนี่ย จะไปช่วยงานเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายแล้วก็ช่วยสร้างพระ
เจ้าค่ะ
สร้างสามเณรแล้วก็เผยแผ่ทั้งบ้านก็ดีวัดก็ดีโรงเรียนก็ดีให้ เขาเรียกว่าให้เป็นหนึ่งเดียวกันในเรื่องของบวรดังนั้นคือทำครั้งเดียวได้บุญทั้งโลกโมทนาบุญทุกท่านด้วย
ค่ะ สา ธุเจ้าค่ะ
สาธุ
พระอาจารย์เจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้พูดถึงธุดงคสถานจังหวัดอำนาจเจริญค่ะในช่วงเวลานี้นะคะมีงานบุญอะไรอย่างไรอยากจะให้สาธุชนผู้มีบุญที่ชมรายการอยู่นะคะได้ไปร่วมบุญหรือว่าไปร่วมกิจกรรมที่
ติด
ธุดงคสถานอำนาจเจริญในช่วงเวลานี้หรือว่าการเดินทางสถานที่เนี่ย
ติดตามข่าวสาร
ใช่ค่ะอยู่ตรงไหนอย่างไรเดินทางสะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะไปได้ทุกวันไหนยังไงบ้างเจ้าค่ะกราบเรียนเชิญพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ช่องทางไหน
อำนาจเจริญเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่าติดชายแดนลาวนะ
อื ม
เดินราวทีเดียวแล้วก็เป็นจังหวัดที่ไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
ในส่วนของธุดงคสถานอำนาจเจริญเนี่ยก็เข้าปีที่แปด กิจกรรมในช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของชวนบวชพระ
ค่ะ
บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ สามพัน รูปซึ่งธุดงคสถานอำนาจเจริญเองเนี่ยก็ได้รับเป้านะเป้าพิเศษคือหนึ่งร้อยแปดรูปณตอนนี้ เกินเป้าเรียบร้อยแล้ว
โอ้สา
สาธ
เกินเป้าเรียบร้อยุแล้ว
ธุเจ้าค่ะ
เพราะว่าได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อเจ้าวาดวัดต่างๆแล้วก็ญาติโยมที่ลงไปทำหน้าที่ ในส่วนของวันที่ยี่สิบแปดนะวันที่ยี่สิบแปดวัน วันที่ยี่สิบแปดนี้จะบวชจะเขาเรียกว่าโครงการ บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์จะเริ่ม เข้ารายงานตัววันที่ยี่สิบแปดในส่วนของวันที่สามสิบเนี่ยก็จะมีพิธีขอขมามอบบาตรมอบพระไตรแด่นาคธรรมทายาทแล้วก็จะบวชสามเณร
เจ้าค่ะ
แล้ววันที่สามที่สี่ก็จะบวชพระ
อืม
แล้วก็จะไปเดินธรรมยาตราที่
อืม
วัดพระธรรมกายในส่วนนี้
เจ้าค่ะ
ส่วนเร็วๆนี้ก็คือส่วนของ รวมพลังวีสตาร์วีสตาร์ก็ขอเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีที่อาจจะมอบทุนให้เด็กตอนนี้อำนาจเจริญเนี่ยแจ้งข่าวบุญไปก็ร่วมๆหนึ่งร้อยทุนแล้วบางท่านก็
ค่ะ อืม
นำจักรยานมามอบให้เด็กแล้วก็
เจ้าค่ะ
ตุ๊กตาอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะเขาเรียกว่า มามอบเป็นกำลังใจให้เด็กเก่งและดีศรีอำนาจเจริญในครั้งนี้เจริญพร
อืม เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ท้ายสุดอยากค่ะให้พระอาจารย์นะเจ้าค่ะได้ฝากข้อคิดข้อธรรมให้กับญาติโยมที่ได้รับชมรายการเจ้าค่ะ
อืม ค่ะ และใกล้จะปีใหม่แล้วเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ อยากให้พระอาจารย์ได้เชิญชวนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่หลายๆคนทั้งโลกก็อาจจะปีใหม่อาจจะไปเที่ยวอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่เกิดประโยชน์กับตัวของเราเอง อยากให้พระอาจารย์ได้แนะนำสิ่งที่เราควรทำในช่วงเทศกาลปีใหม่เจ้าค่ะ
ปีใหม่นี่ถือว่าเป็นศักราชที่ รอต้อนรับสิ่งดีๆดังนั้นเนี่ยการส่งท้ายปีใหม่เนี่ยเราก็ควรที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีหลายๆท่านนะอาจจะ ปรารภเหตุว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ ไปเที่ยวนะไปเที่ยวงานอะไรต่างๆเนี่ยลองลองลองปรับเปลี่ยนว่าทุกปีเราก็เที่ยวมาแล้วนะชีวิตเราเองก็
เจ้าค่ะ
เราก็ยังอยากจะเที่ยวเหมือนเดิมนะปีนี้เนี่ยลองปรับเปลี่ยนมุมมองว่าเอ๊ะเราอยู่บ้านเรารักษาศีลไหม ภาวนารักษาศีลห้านะแล้วก็สวดมนต์ทำวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็ถือเอาเรื่องก็ชัยว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้เนี่ยจะเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าเป็นต้นบุญต้นแบบและที่สำคัญเองเราอาจจะมองในเรื่องของว่า วัดวาอารามนะที่อยู่ใกล้บ้านเราเนี่ย
เจ้าค่ะ
ท่าน อาจจะขาดสิ่งของหรือเครื่องใช้อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไปเติมเต็มในส่วนที่ขาดและที่สำคัญเองเนี่ย
อืม
ช่วงปีใหม่นี้เนี่ยเป็นช่วงที่คนสัญจรไปมาเนี่ยมากหน้าหลายตาอาจจะมีในเรื่องของ อุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยแม้ว่าเราหลีกเลี่ยงการเดินทางไม่ได้ก็ให้เราได้นึกถึงบุญตลอดแล้วก็นึกถึงพระรัตนตรัยในช่วงระยะเวลาตลอดการเดินทางทั้งขาไปขากลับนะเราจะได้ปลอดภัยทั้งขาไปขากลับแล้วก็จะได้รับทรัพย์ทั้งขากลับขาไปเจริญพร
เจ้าค่ะ สา
สาธุ
ธุเจ้าค่ะหรือว่าไปงานบุญที่ธุดงคสถานอำนาจเจริญนะคะ <laughs> หรือว่าที่วัดพระธรรมกายได้นะเจ้าค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่ารายการนะคะได้รับฟังเรื่องราวดีๆรวมไปถึงกำลังใจในการสร้างบารมีของพระอาจารย์นะเจ้าค่ะสุดท้ายเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้ฝากข้อคิดถึงญาติโยมสักนิดนึงในส่วนของการที่จะออกแบบชีวิต
ใช่ค่ะ
ในการสร้างบารมีเจ้าค่ะพระอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นชีวิตที่น้อยนิดนะเพราะว่าความพลัดพรากจากกันเนี่ย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่จากเป็นก็จากตายไม่ได้บอกเวลาไม่ได้บอกสถานที่ไม่ได้บอกว่าใครจะจากก่อนจากหลังไม่ได้บอกว่าใครจะจากเป็นจากตาย ดังนั้นเมื่อเราได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะโดยมีหลวงพ่อทั้งสองเป็นผู้นำองค์กรในการสร้างบุญสร้างบารมี ในแต่ละปีเราต้องสร้างบารมีให้เข้มข้นมากขึ้นนะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็อย่าท้อแท้สิ้นหวังในการที่จะสร้างบารมี อุปสรรคเป็นเรื่องของคนธรรมดานะเพราะว่า เรายังไม่ใช่เทวดาที่หลวงพ่อท่านพูดนั่นแหละก็เป็นเรื่องจริงแม้กระทั่งตัวหลวงพี่เองนะไม่ได้ราบรื่นเหมือน เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่เรายกใจเหนืออุปสรรคแล้วอุปสรรคต่างๆนี้นะ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะแล้วที่สำคัญเองนะ ในการสร้างบารมีนั้นเนี่ยเราต้องมีมหาปูชนียาจารย์นะฮะเป็นหลักใจหลักชัยนะจะเกิดเหตุเพศภัยอะไรก็ตามแต่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้หรือแม้กระทั่งเจออุปสรรคการงานอย่าเพิ่งท้อแท้สิ้นหวัง ให้ตั้งใจแล้วก็อดทนที่จะต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้เศรษฐกิจกับจิตใจก็ต้องไปด้วยกันแม้ว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้จะเป็นยุคข้าวยากหมากแพง
เจ้าค่ะ
ก็ใช่ว่าจะเป็นอุปสรรคในการสร้างมหาทานบารมีของเราเมื่อเจออุปสรรคในการงานเราก็ เอาเขาเรียกว่าตั้งใจเข้าสู้แล้วก็อดทนเวลามีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฐินผ้าป่าหรือวาระต่างๆเราก็ส่งเสริมสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาถ้าสองอย่างมีเศรษฐกิจกับจิตใจไปด้วยกันเขาเรียกว่าสองประสานงานจะสำเร็จขออนุโมทนาบุญกับยอดกมิตรทุกท่านด้วยนะ
สาธุเจ้าค่ะ
สา ธุค่ะวันนี้ต้องกราบขอบคุณในความเมตตานะคะของพระอาจารย์พระมหาอนุชาอภิชาโตประธานสงฆ์ธุดงคสถานอำนาจเจริญที่เมตตามาร่วมสนทนาธรรมในรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะ เชื่อแน่เลยนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของเราอยู่นะคะ คงจะได้ข้อคิดแล้วก็กำลังใจในการสร้างบารมีตลอดไปด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับการติดตามรับชมในทุกๆแพลตฟอร์มค่ะ เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ คุณสุชดาระยะอินดิฉันสายใจวลี แขกรับเชิญพระอาจารย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา